จากการที่เคยทำงานในเรื่องของจิตอาสามาก่อนเนี่ยก็ทำให้ รู้สึกว่าคนที่มาทำงานทางด้านการเมืองเนี่ยจำเป็นจะต้องเป็นคนที่มีจิตอาสา คนที่ทำงานจิตอาสาเนี่ยเขาทำด้วยใจแล้วก็ทำโดยที่ไม่ได้หวังผลตอบแทนแต่หวังผลสำเร็จของงานหวังผลสำเร็จที่จะเกิดขึ้นกับคนอื่น อย่างตัวผมเองเนี่ยเคยทำในภาคธุรกิจมาก่อนเงินเดือนในภาคธุรกิจเนี่ย เยอะกว่ากัน เจ็ดแปด เท่าแต่พอมาทำการเมืองเนี่ยมันตรงข้ามกันงานเนี่ยหนักขึ้นกว่าเดิมเป็นสิบเท่าในขณะที่เงินเดือนเนี่ยน้อยลง เจ็ดแปด เท่า คนที่ทำงานการเมืองจะเป็นต้องเป็นคนที่มีจิตอาสาจริงๆแล้วก็มีความพร้อมที่จะ ทุ่มเทเวลาทุ่มเทแรงกายแรงใจให้กับการทำงาน คืออย่างตอนทำงานอาสาสมัครเนี่ยเราเห็นเลยว่าเวลาที่เราทำอะไรก็ตามเนี่ยมันอาจจะเจอปัญหาเจออุปสรรคแล้วเราจะเป็นต้องใช้ทั้งแรงกายแรงใจที่จะฝ่าฟันของมันไปได้เมื่อเรารู้สึกว่าเราทำแล้วมันเกิดประโยชน์กับคนอื่นหรือกับสาธารณะเนี่ยความรู้สึกที่ภูมิใจที่เราได้ทำแล้วทำจนมันสำเร็จเนี่ยมันเกิดขึ้น ตอนหลังจากที่เลือกตั้งธันวาห้าสิบเนี่ยเวลาส่วนใหญ่ก็ใช้ไปกับเรื่องของสิ่งแวดล้อม เพราะว่าความสนใจส่วนตัวอันหนึ่งก็คือในเรื่องของทะเล โดยที่ได้เริ่มก่อตั้งมูลนิธิเพื่อทะเลเนี่ยจริงๆตั้งแต่เมื่อปี สองพันสี่ เมื่อตอนเกิดสึนามิ แต่พอหลังจากช่วงเลือกตั้งไปแล้วเนี่ยก็กลับมาทำงานเรื่องสิ่งแวดล้อมอย่างจริงจัง โครงการหนึ่งที่ทำก็คือโครงการฝูงบินปะการังเพื่อทะเล ก็เลยคิดถึงวัสดุหรือของที่จะเอาลงไปจมแล้วเป็นที่น่าสนใจของคนทั้งโลกก็เลยคิดถึงเครื่องบิน เอาเครื่องบินที่ปลดประจำการแล้วเนี่ยสิบลำ จากกองทัพอากาศซึ่งเป็นเครื่องดาโกต้าจำนวนหนึ่งแล้วก็เป็นเครื่องบินเฮลิคอปเตอร์แบบลำเลียงจำนวนหนึ่งเอาไปทำปะการังเทียมที่จังหวัดภูเก็ต ตอนนั้นนี่ก็คิดว่าจะทำอย่างไรที่จะฟื้นฟูแนวปะการังให้กลับมาสวยงามเหมือนกับตอนหลังที่จะเกิดสึนามิได้ แรงบันดาลใจที่ทำให้เข้ามาทำงานการเมืองเนี่ยเพราะว่าตอนนั้นนี่ก็รู้สึกว่าตัวเราเองเนี่ยทำธุรกิจทำงานทำอาชีพต่างๆเนี่ยมันก็คือการทำที่ไม่ต่างอะไรกับการทำให้ตัวเองแต่ถ้าเราออกมาจากการทำธุรกิจแล้วออกมาทำงานเป็นนักกิจกรรมเพื่อสิ่งแวดล้อมเนี่ย มันเป็นการทำเพื่อคนอื่นเพื่อกับโลกเพื่อสังคม ในช่วงที่เข้ามาเป็นเลขารัฐมนตรีประจำสำนักนายกเนี่ย ในช่วงปีแรกๆนี่ก็จะทำงานทางด้านเกี่ยวกับสื่อ ดูในเรื่องของการทำงานของสื่อโดยเฉพาะสื่อภาครัฐนะครับแล้วก็โดยเฉพาะตอนที่ การบริหารสื่อในของท่านรัฐมนตรีสาธิตในช่วงที่ฝ่าวิกฤตต่างๆไม่ว่าจะเป็นวิกฤตทางการเมืองวิกฤตสังคมที่เกิดขึ้นในช่วงสองปีแรกของการเป็นรัฐบาล แต่พอมาในช่วงปีหลังเนี่ยงานหนึ่งที่ทำแล้วรู้สึกว่าภูมิใจกับการทำงานก็คือการที่ทำงานช่วยผู้ประสบภัยน้ำท่วมเพราะเราได้รู้สึกว่าการทำงานที่เราเอาความเป็น จิตอาสาเนี่ยเข้ามาทำในบทบาทของภาครัฐอย่างแท้จริงการที่ได้ทำเราได้ช่วยคนได้รู้สึกว่าในยามที่ผู้ประสบอุทกภัยกำลังประสบภาวะวิกฤต ในภาวะที่จุดที่อาจจะเสี่ยงต่อการสูญเสียชีวิตและทรัพย์สิน แล้วเมื่อมันประสบความสำเร็จในการที่จะช่วยเหลือประชาชนผู้ประสบอุทกภัย ก็รู้สึกถึงความสำคัญและความภูมิใจในการที่เรามีหัวใจของอาสาสมัครอยู่ในการที่เราทำงานในภาครัฐ พี่น้องประชาชนหลายคนในเขตบางเขนก็ถามถึงความผูกพันของตัวผมเองกับเขตบางเขน บางคนก็พูดถึงว่าการเป็นผู้แทนราษฎรบางครั้งเลือกไปแล้วเนี่ยจะหายไปหรือเปล่าซึ่งผมก็บอกพี่น้องประชาชนเสมอว่าตัวผมเองกับเขตบางเขนเนี่ย แยกกันไม่ได้ผมชีวิตผมกับเขตบางเขนไม่เคยห่างกัน ด้วยความผูกพันตรงนี้ก็มีความรู้สึกว่าเราจะทำยังไงให้เขตบางเขนเนี่ย รักษาความเป็นย่านที่อยู่อาศัยที่น่าอยู่ของกรุงเทพเขตบางเขนไม่ได้ต้องการเพียงแค่ใครสักคนเป็นผู้แทนราษฎร แต่ต้องการคนที่ทำงานเป็นเข้ามาช่วยเขาจัดการการเติบโตของเขตบางเขน ในเรื่องของมุมมองที่เกี่ยวกับการทำงานเนี่ยคือตัวผมเองเนี่ยก็ผ่านการทำงานทั้งภาคธุรกิจการเป็นอาสาสมัครทำงานเรื่องสิ่งแวดล้อม เราก็กิจกรรมที่ทำก็เป็นตัวที่ทำให้เรามีมุมมองที่หลากหลายมากขึ้นกับเอามาประยุกต์กับการทำงานตรงนี้เนี่ยเราสามารถที่จะมองโลกได้ทั้งในมุมที่กว้างหรือมุมใกล้ตัวไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการจัดการสิ่งแวดล้อมในสังคมเมืองการจัดการสิ่งแวดล้อมในระดับภูมิภาคหรือในเรื่องของการทำงานการบริหารที่เอาความเป็นจิตอาสาเข้ามาควบคู่กับการทำงานอย่างฉับไวทุกอย่างเนี่ย มาประกอบรวมกัน เป็นตัวผมเองในปัจจุบัน จากการที่ผมได้เห็นพัฒนาการของเขตบางเขน ตั้งแต่ครั้งตอนเด็กๆที่เขตบางเขนยังเป็นพื้นที่เกษตรกรรมจนกระทั่งในปัจจุบันนี้เป็นย่านที่อยู่อาศัย ไม่ว่าจะเป็นหมู่บ้านจัดสรรที่เกิดขึ้นมากมายไม่ว่าจะเป็นคอนโดมิเนียมที่กำลังสร้างอยู่หรือที่สร้างเสร็จไปใหม่ๆด้วยความผูกพันตรงนี้ก็มีความรู้สึกว่าเราทำยังไงให้ความน่าอยู่ของเขตบางเขนมันเติบโตไปพร้อมกับการเติบโตของจำนวนประชากร อนาคตเขตบางเขนที่ผมอยากเห็นอยากเห็นเขตบางเขนเนี่ยเป็นย่านที่อยู่อาศัยที่น่าอยู่ที่สุดในกรุงเทพมหานครเขตบางเขนจะต้องมีทุกอย่างที่ครบวงจรไม่ว่าจะเป็นเรื่องของรถไฟฟ้าที่จะผ่านในเขตบางเขนที่สามารถที่จะเดินทางได้สะดวกในการเข้าไปทำงานในตัวเมืองเรื่องระบบระบายน้ำระบบบำบัดน้ำเสียระบบดูแลเรื่องสิ่งแวดล้อม สาธารณสุขที่ต้องมีโรงพยาบาลมีสถานพยาบาลที่จะดูแลพี่น้องประชาชนในเขตบางเขนเรื่องของการศึกษาที่พี่น้องประชาชนในเขตบางเขนจะมีที่เรียนให้กับลูกหลานโดยที่ไม่จำเป็นต้องไปในที่ที่ห่างไกล แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยความน่าอยู่ก็เรื่องของวัฒนธรรม เรื่องของศาสนาในเขตบางเขนเองเนี่ยก็มีวัดที่สำคัญของกรุงเทพมหานครคือวัดพระศรีมหาธาตุ ซึ่งตรงนั้นเนี่ยก็สามารถพัฒนาให้เป็นศูนย์รวมจิตใจของชาวบางเขน เขตบางเขนมีวัฒนธรรมมีประเพณีที่สืบกันมายาวนาน ผมอยากเห็นเขตบางเขนพัฒนาเป็นย่านที่อยู่อาศัยที่น่าอยู่ที่สุดของกรุงเทพมหานคร โดยตำแหน่งยังเป็นตำแหน่งทางการเมืองแต่ว่าในขณะที่ทำงานทุกๆครั้งทุกๆวันเนี่ยก็จะไม่เคยรู้สึกว่าเราทำงานการเมืองเราจะคิดเหมือนกับว่าเราเป็นอาสาสมัครมากกว่าเป็นผู้ที่มีตำแหน่งทางการเมือง แต่ละวันก็จะคิดว่าสิ่งที่เราทำวันนี้เนี่ยเราทำประโยชน์อะไรให้กับใครทำอะไรที่เป็นประโยชน์คุ้มค่ากับวันแต่ละวันที่ผ่านไปแล้วหรือเปล่า